สวัสดีครับสบายดีสวัสดีท่านครับตอนนี้อ้อมก็ มายืนอยู่ที่ซอยประตูยูงนะครับท่าเรือวัดโพนะครับท่านผู้ชมครับพามาชมความสวยความงามหรือว่าพามาอัปเดตนักท่องเที่ยวครับเวลายามค่ำคืนเนาะว่านักท่องเที่ยว ต่างชาติจะเยอะขนาดไหนนะท่านผู้ชมที่เดินมาก็คือนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับที่มาถ่ายรูปเนาะ บริเวณนี้ก็จะมีแต่นักท่องเที่ยวนะครับที่เข้ามาเช็คอินหรือว่ามาถ่ายรูปเนาะ บริเวณท่าเรือวัดโพเพราะว่า อยู่อีกฝั่งหนึ่งของวัดอรุณแล้วเวลาตอนค่ำๆแล้วจะมองเห็นวัดอรุณนะครับ จะมีความสวยงามและสีทองเหลืองอร่ามนะท่านผู้ชมครับตอนนี้หมออ้อมก็ได้มาอัปเดตช่วงค่ำๆให้ FC ได้เห็นนะครับท่านผู้ชมนะครับ ว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับผมนะ วันนี้รู้สึกว่าอากาศดีนะครับผมนะร้อนๆขอให้ ฝนไม่ตกเนาะ เพราะว่า พามาชมนักท่องเที่ยวนะครับผมนะ โอ้โห ตอนนี้ก็หลังไปหลังกลับก็เท่ากันนะท่านผู้ชมนะ มาเห็นแล้วก็ ชื่นใจมากๆนะท่านผู้ชมโน่นก็จะ เห็นแสงสีทองนะท่านผู้ชมครับ ว้าว โอ้โหเห็นแล้วเป็นยังไงครับท่านผู้ชมครับสวยงามตระการตาเนาะครับสีทองเหลืองอร่ามมากๆนะท่านผู้ชมนี่แหละจุดไฮไลท์ของวัดอรุณนะท่านผู้ชมที่ต่างชาติมาหรือว่าคน ไทยเนาะวัยรุ่นไทยที่นิยมมา บริเวณนี้นะครับท่านผู้ชมครับบอกได้เลยว่า เป็นอีก หนึ่งซอย ที่มีความสวยงามนะครับทุกคนเนาะมาสังเกตเห็นก็จะ เป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติครับผม ที่เพิ่นถ่ายรูปมาท่านผู้ชมครับโอ้โหดูครับ สวยงามมากๆครับ นี่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวครับที่เพิ่นมาถ่ายเนาะ มองเห็นแล้วก็อยากจะข้ามไปดูฝั่งนู้นเนาะเวลากลางคืนว่า จะสวยขนาดไหนท่านผู้ชมครับ นี่ก็เป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับท่านผู้ชมที่เพิ่น มาเห็นวัดอรุณแล้วก็ถือว่าสวยงามมากครับผม เมฆครึ้มเหมือนฝนจะตกเนาะ แต่ว่าขอให้ฝนไม่ตกเนาะ จะได้แบบ บรรยากาศจะได้แบบดีกว่านี้นะท่านผู้ชมครับ นี่เลยเนาะ ส่วนฝั่งนู้นก็เริ่มกันแล้วนะท่านผู้ชมนะครับติดไฟสวยงามครับ มาดูบริเวณฝั่งนี้ครับท่านผู้ชม ลงไปด้านล่างก็ต่างชาติจะยืนลงข้างล่างก็ค่อนข้างเยอะนะครับท่านผู้ชมครับ
好恶心啊！那个肠吃完之后，就整个人都不好了，那种感觉。好恶心，那个肠腻到排一样，外面才有。
นี่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวนะครับโอ้โหบอกเลยว่า เป็นแบบภาพที่สวยงามมากๆนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวนะครับผมนะ ชาวต่างชาติครับที่มานั่งรอหรือว่า มานั่งเฝ้านะท่านผู้ชมเนาะรอชมความสวยความงามของวัดอรุณแห่งนี้นะครับท่านผู้ชมครับโอ้โหดูดิครับ ก็นั่งบริเวณนี้ค่อนข้างจะเยอะครับผมดูครับผม ไปเดี๋ยวหมอมจะพาลงมาบริเวณนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเรือดินเนอร์นะครับคนนะที่ทำการร่องเรือพานักท่องเที่ยวชมวิวบรรยากาศนะครับทุกคนโอ้โหบอกเลยว่าเมืองไทยนี่แบบ เป็นอีกหนึ่งประเทศที่น่าเที่ยวและต่างชาติ ที่อยากมาเที่ยวเมืองไทยมากที่สุดนะท่านผู้ชมมาเลเซียเนาะ สวยงามมากๆครับอยู่ฝั่งนี้ก็ เปิดไฟแล้วก็เปิดแสงเลเซอร์เนาะขึ้นไปแบบ สูงๆมีความสวยงามตระการตามากๆครับท่านผู้ชมครับ บอกเลยว่าเข้าดาวปีใหม่ปีนี้โอ้โหนักท่องเที่ยวเยอะแน่นอนท่านผู้ชมครับ โอ้โหท่านผู้ชมครับตัดภาพมาดูฝั่งนี้บ้างเนาะ ก็ฝั่งนี้ก็จะมองแบบ ได้แบบอย่างเต็มตาแล้วท่านผู้ชมครับดู สวยงามมากๆนะต่างชาติก็ เยอะไปหมดทุกที่ท่านผู้ชมครับบริเวณนี้ก็จะมีศาลานะครับที่สำหรับนั่งพักนะท่านผู้ชมเนาะนี่ก็จะเป็นศาลาเนาะ ที่นั่งพักบริเวณ ท่าเรือวัดโพนะครับผมนะสามารถมานั่งพักผ่อนหรือว่านั่ง พักชมวิว ของ แม่น้ำเจ้าพระยาหรือว่าวัดอรุณท่าเรือวัดโพนะครับท่านผู้ชมครับ บริเวณนี้ก็นักท่องเที่ยวก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับท่านผู้ชมครับ เห็นวัดอรุณแล้วก็โอ้โหมีความแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะครับเรียกว่า ปลื้มแบบ ปลื้มประเทศไทยมากนะครับที่มีโบราณสถาน สิ่งสำคัญหรือว่าสิ่งมหัศจรรย์ของเมืองไทยอีกจุดหนึ่งที่ เผยแพร่ให้ชาวโลกได้เห็นว่าเมืองไทย มีของดีเยอะแยะมากมายนะครับผมนะ ทำเอานักท่องเที่ยวคือแบบอยากมาเห็นสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะท่านผู้ชมครับดู โอ้โหดูครับสายน้ำก็ ไม่เคยหลับไหลจริงๆนะครับมีแต่เรือดินเนอร์นะท่านผู้ชมครับ สวยมากๆครับผม ตัดภาพมาดูบริเวณนี้นะท่านผู้ชมครับเนาะธรรมชาติมันก็ มาปักหลักถ่ายรูปวัดอรุณครับผม ไปเดี๋ยวบอมพาเดินรอบอีกทีหนึ่งนะท่านผู้ชมครับเนาะ ฝั่งนี้ก็จะมืดอันนี้เลยนะครับผมในก็จะเป็นนักท่องเที่ยวครับที่มานั่งรอท่านผู้ชมครับ ก็แบบมานั่งรอแบบถ่ายรูปหรือว่าเช็คอินเนาะ นั่งชมวิวของวัดอรุณท่านผู้ชมครับบริเวณนี้ค่อนข้างจะ เยอะมากๆครับผมนะ มาดูมุมนี้บ้างครับผม สวยงามมากๆครับท่านผู้ชมครับ อาจจะมันมืดนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าบอมาค่ำแล้วแล้วก็มืดแล้วเนาะประมาณ6 โมงแล้วท่านผู้ชม ว้าว นี่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวครับ บริเวณ บอกกันเลยว่านักท่องเที่ยวในถ่ายรูปกันแบบคึกคักมากนะท่านผู้ชมครับดู ใครจะไม่อยากมาชมเพราะว่าเมืองไทยมีแต่ของดีๆทั้งนั้นนะครับท่านผู้ชมครับดู โอ้โห นี่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวครับ ที่มารอ บริเวณนี้นะครับผู้ชมครับ
那我们先要小点，先这样。
โอเคครับทุกคนครับออมก็พาชมแล้วนะครับความสวยความงามของวันอรุณเนาะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายตามชมเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเหมือนเดิมครับกล่าวว่าสวัสดีครับสบายดี